สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Battle of ตลิ่งชันX Odenya นะครับ <laughs> จริงๆก็คือ การ์ดเกม Battle of ตลิ่งชันเนี่ยครับเป็นการ์ดไทยแล้วก็ แน่นอนเรามา ทำ collab กับ Odenya นะครับ อันนี้ก็เป็นขนมนะครับขนมนะครับหนึ่งซองนะ นี่ แต่ขนมเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ นี่กินให้หมดภายใน1 ปีนะ จากพวกเด็กๆนะครับ นี่ครับนี่คือขนมนะ ผลิตโดย Odenya นะครับนี่แล้วก็ การ์ดตลิ่งชันผลิตโดย <laughs> ทับทิมตลิ่งชันนั่นเองนะครับ อันนี้ผมมารีวิวนะ ว่า ในหนึ่งกล่อง Odenya นะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เปิดมาจะมี การ์ด Battle of ตลิ่งชัน สองซองอุ้ยสองซองแอบคุ้ม และก็นี่ครับ ขนม Odenya หนึ่งห่อปุ๊กปิ๊กนะครับ นี่อ่ะ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่ามี error ไหมนี่มาใหม่ ๆ นะครับ เด็กๆ เพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ น้องๆ ด้วยนะครับ ใช้คัตเตอร์กันระวังหน่อยนะ อันนี้ เหมือนกันนะครับ ผมซื้อมาแบบละอันนะครับ นี่เป็นของรส dark chocolate ของพระอิศวรครับ เทพแห่งการทำลายล้างนะครับเป็นมีมการ์ดนะครับ เหมือนกันสองซอง แล้วก็ขนมนะครับ มา นี่แล้วก็ สองซองแล้วก็ขนมนะครับ มาดูกันขนม ที่เป็นขนมรส dark chocolate กับขนม อ้าวจำไม่ได้เลย อันนี้ดู นี่รสอะไร น่าจะไม่ใช่ช็อกโกแลต น่าจะเป็นรส รสไก่ทอด spicy ก็จะ ดูเหมือนมัน ดูเหมือนแบบว่าเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เผ็ด อันนี้คือรสอุ้ย นี่รู้เลยนี่ dark chocolate เลยนี่ครับ dark chocolate อันนี้ก็หวานอร่อยนะครับ ก็มีเผ็ดๆหวานๆนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่า ในนี้มีการ์ด Odenya กี่ใบอะไรยังไงนะครับ ดูจากซองแล้วเขาเขียนไว้ไหม อุ้ยนี่เขามี flare card สองแบบ ultra rare 30 super rare และ common 61แบบ อันนี้ครับหนึ่งซองบรรจุการ์ดสองใบ เรามาแกะดูกัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ขออนุญาตนะครับ เอาละ2ใบมีอะไรบ้างคือ1 2 3ปึ๊บ แมลงปอเลื่อยยนต์และ กัปตันโซเดียมเป็นไงล่ะ <laughs> รู้เลยว่าเกลือ คือโซเดียมก็คือเกลือนั่นเองนะครับมาแล้วปุ๊บเป็น หนุมานและ มวยทะเล อ๋อ อันนี้จะเป็นการ์ด common หมดเลยเนาะ แล้วก็ชาวบ้านขายน้ำและ เจ้ากล้าดีอุ้ยโห เฮ้ยนี่เจ้ากล้าดีเป็นการ์ดใช้งานอย่างหนึ่งเลยนะครับเจ้ากล้าดีอย่างไร นะครับแน่นอนอันนี้ก็เป็นคุณครูภาษาไทย เฟนริว โอ้ หมาบ้านั่นเอง เจ้าหมาบ้า cost 5 power 5เจ้าหมาบ้าโหดมากโอ้โหมาแล้วนี่ก็คือ จอมมังการและก็โอ้โหนายนิรยาบาลตัวใหญ่พิเศษนะครับใหญ่เบิ้ม เฮ้ยเท่าที่ดูผมเห็นการ์ดที่เป็น Exclusive ของ Odenya ด้วยนะครับก็คืออะไรอ่ะเนี่ยกัปตันโซเดียมน่ะ จ่าแดงเดือดครับ ครูภาษาไทยอุ้ยเริ่มซ้ำแล้วว่า แต่มันมี61แบบนะการ์ดธรรมดา เจ้าของร้านชาบู และโป้งครูวีรชัย <laughs> เท่จัง ครูวีรชัย และซองสุดท้าย นายนิรยาบาลกล้ามนะโหหล่อเท่แล้วก็อุ้ยหมอมาแล้ว เป็นการ์ดสามัญนะครับก็เอ้ยนี่เราได้การ์ดสามัญจริงๆนะอันนี้ จ่าแดงเดือดก็เล่นง่ายๆนะผมว่าก็แกร่งดีนะครับ แล้วก็ เจ้ากล้าดียังไงมวยทะเลและก็ หมอมาแล้วก็เป็นหนึ่งในการ์ดสามัญนะครับผมว่านะประมาณนี้ผมว่าโอเคเลย กับ Odenya นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหาซื้อกันได้นะครับตามอะไรอะตามช็อปออนไลน์นะครับมีขายแล้วตอนนี้ ยังมีขายกันอีกเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณที่ ดูกันจนจบนะครับก็ขนมอร่อยนะครับแถมของการ์ดด้วยนะครับมีรส dark chocolate และไก่ทอด spicy สวรรค์และก็นรก โอเคครับสวัสดีครับ